โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน intro เพลงกล่องดำ Safeplanet นะฮะ ไปดูกันเลย โอเค เริ่มจากคอร์ดก่อนเลย ก็คือเพลงนี้ทาบ capo ช่องที่ห้านะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทาบช่องที่ห้านะ คอร์ดแรกก็คือคอร์ด C sus ทู คอร์ดที่สอง B minor เซเว่น คอร์ดที่สาม D on F sharp นะฮะ แล้วก็คอร์ดสุดท้ายคือ A minor นะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ ก็จะดีด pattern นี้นะครับสำหรับคอร์ด ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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  ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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  ลง โอเค เรามาต่อสำหรับโซโล่นะครับ ก็คือโซโล่ก็จะเล่นอย่างนี้นะ โอเค เราจะมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนละกัน เป็นแบบนี้ ก็คือจะเริ่มที่สายที่สามช่องที่สิบเจ็ด แล้วก็ลงมาสายที่หนึ่งช่องที่สิบเจ็ด ช่องที่สิบห้าสายหนึ่ง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบเจ็ด สายหนึ่งช่องที่สิบห้า โอเค เอามารวมกันก่อนจะเป็นอย่างนี้ ต่อไป ก็คือสายสองช่องที่สิบเจ็ด แล้วก็ช่องที่สิบห้า รวมกันทั้งหมด อย่างนี้นะ อันนี้คือช่วงที่หนึ่งนะครับ ต่อไปช่วงที่สองจะเป็นอย่างนี้ ก็คล้ายๆกับอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือสายที่สามช่องที่สิบเจ็ด แล้วก็สายที่หนึ่งช่องที่สิบเจ็ดมาสิบห้าอย่างนี้ ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบเจ็ด สิบห้าสายหนึ่ง ต่อไปก็คือสายสองช่องที่สิบเจ็ด สายสองช่องที่สิบห้า ต่อไปสายสองช่องที่สิบเจ็ดนะครับ ดันอย่างนี้ แล้วก็ลงมา อย่างนี้นะ โอเค จบอันที่สองละก็คือจะเป็นอย่างนี้ช้าๆ แล้วมันก็จะกลับไปอันที่หนึ่ง คราวนี้ลองเอามารวมกันดู ช้าๆนะครับ อันนี้ที่หนึ่ง อันที่สอง กลับมาที่หนึ่ง อันที่สอง พอรอบจบก็จะจบอย่างนี้ พอลงมาแล้วเนาะ ทั้งหมดมันจะเล่นหนึ่งเล่นสองแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็จบ อย่างนี้ดูแถบตามก็ได้นะ โอเคนะครับ ก็ลองฝึกกันดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เจอกันคลิปต่อไป